สวัสดีครับลุงขออนุญาตลุงแนะนำตัวนะครับผมลุงชื่ออะไรครับ
ลุงนวย
ลุงหน่วยเนาะ
ครับ
อันนี้นาเราอยู่ที่บ้าน
อยู่ที่บ้านดอนบ่อ
ดอนบ่อเนาะ
หมู่บ้านดอนบ่อ
อำเภอ
อำเภอแสวงหา
แสวงหาจังหวัด
อำเภอจังหวัดอ่างทอง
ครับผม วันนี้เรามาดู ข้าว
มาดูข้าว
ที่เรากำลังจะฉีดยาคุมฆ่าหญ้าเนาะ
ครับ
ปัญหาคือมันมีหญ้า
หญ้าคอมมิวนิสต์
คอมมิวนิสต์เนาะ
คอมมิวนิสต์เยอะ
ครับผม
แปลงนี้ สองแปลง
พื้นที่ตัวนี้กี่ไร่ครับผม
สองแปลงนี่ใกล้30ไร่
30 ไร่เนาะ
30ไร่สองแปลงนี้
30 ไร่สองแปลง อันนี้เราฉีด
สองแปลงที่ต่อกันเนี่ย
กำลังฉีดอยู่เดี๋ยวทีมงานกำลังฉีดทางนู้นอยู่
กำลังฉีด
เดี๋ยวพามาดูหญ้าว่า
ยา
หญ้าคอมมิวนิสต์
หญ้าคอมมิวนิสต์
ชื่อทางการคือชื่อหญ้าข้าวนกเล็กๆนะเล็กๆอันนี้
หญ้าข้าวนกนั่นแหละ
ข้าวหวานเราอายุประมาณกี่วันครับผม
ข้าวหวานตัวนี้8 วัน
8 วันเนาะ
8 วัน 8 วันแล้ว
แต่แปลงนี้เที่ยวก่อนที่ทำก็มีหญ้าขึ้นเยอะไหม
เยอะยะขึ้นเยอะเหมือนกันแต่เหมือนจะบางกว่านี้หน่อยๆนี่ช่วงนี้ขึ้นเยอะกว่า
นี่นะครับซูมให้ดู
ช่วงนี้ขึ้นเยอะ
โคนแดงๆนี่นะครับที่ใครที่ไม่เคยเห็นนะ
คนแดงๆใช่
ส่วนโคนแดงๆเนี่ย
คนแดงๆ
ไอ้ที่ใบยาวๆนี่คือข้าว
ใบยาวๆคือข้าว
ครับผม โอ้เยอะมากเลยหนาบึกเลย
ใบยาวข้าว มันบึกเลยเนี่ย
อันนี้ ให้ใช้ยาคุมฆ่าหญ้านะเป็นตัวโคโมโซนโพพานิล1 ขวดแล้วก็ใช้ตัวไซฮาโลฟอป1 ขวดเนาะจับคู่กันแล้วก็
หนึ่งขวด จับคู่กัน
ฉีดในพื้นที่5 ไร่ ลุงถอนมาให้ดูเลย
นี่
พื้นที่ 5 ไร่
นี่นะ นี่ยานะ นี่ยาไอ้นั่นไอ้ยา
ลุงถอนตัวเล็กมาดูหน่อยลุง
ไอ้
นี่เดี๋ยวกันนี่เล็กๆแดงๆนะ
นี่ ตัวเล็กๆแดงๆนี่ยาคอมมิวนิสต์ยาดิเกเขาเรียกกันเนี่ย
นี่ครับผม เนี่ยใครที่ไม่รู้นะว่าเล็กๆเป็นแบบไหนเห็นแต่ตอนโต
ใครไม่รู้นี่นะ ตอนโตนี่ นี่
เอาแบะใส่มือนะครับลุง ใส่มือนะใส่ฝ่ามือ นี่ครับผมมันจะคนแดงๆหน่อย
นี่ คนแดงๆ ยาดิเก
อ๋อปีแล้วนี่ขึ้นหนาเลยออกดอกเยอะไหม
นะ ออกดอกโอ้เต็มเลย
โอ้ถ้าออกดอกปัญหาคือนี่แหละมันจะร่วงนี่แหละ
ออกดอกเต็มเลยออกดอกเต็มเลยนี่ยาดิเกยาคอมมิวนิสต์ ต้นแดง
เป็นปัญหาหลักเลยครับตอนนี้
ปัญหาหลัก
เกือบทุกแปลงเหมือนจะรกหมดเลย
แปลงนี้ รก เดี๋ยวพลา ตายดีดีมาดูอีกที
อันนี้เดี๋ยวอันนี้ข้าวพันธุ์อะไรนะที่หนึ่งนะลุงเนาะ
ข้าว 41
ข้าว 41อายุประมาณ8วัน9วันเนาะ
นั่นแหละ8 วันก็วันฉีดยาคุ้มค่า41 41
ก็วิธีการฉีดก็คือใช้ยาคุมฆ่าหญ้าแล้วก็บวกยาคอมมิวนิสต์เนาะ
ใช่
ฆ่าหญ้าไอ้พวกข้าวนก
ข้าวนกมันจะได้ตายดีหน่อย
แล้วก็บวกยาเพี้ยไฟ ก็ บอกชื่อสามัญไปแล้วส่วนยาจะเอายี่ห้อไหนก็ไปเลือกเอาตามร้านค้าแล้วก็บริษัทที่ว่า
ครับ
มีคุณภาพน่าเชื่อถือหน่อย
ใช่
นะครับผม ก็เลือกร้านค้าที่ใกล้บ้านอันนี้หลังฉีดแล้วเราก็ประมาณกี่วันครับเอาน้ำเข้า
3 วัน
3 วันเนาะ
ไม่เกิน 3 วันน้ำเข้า
เอาน้ำเข้ากักให้อยู่เลย
นะครับกักให้อยู่เลย
เอาน้ำหล่อให้ท่วม
นั่นแหละ ถ้างั้นไม่อยู่ก็ไม่ตาย
หญ้า
ใช่
พยายามหล่อน้ำเลี้ยงน้ำ
พยายามลองเลี้ยงน้ำให้อยู่
ครับผม
เดี๋ยวจะเลี้ยงน้ำให้อยู่
เพราะชุดนี้เท่าที่เก็บข้อมูลมาเหมือนจะใช้ได้อยู่ครับผม
ไง
ใช้ได้
ใช้ได้
ครับผม ถ้าคุมน้ำได้นะ
เดี๋ยวคุมอยู่เพราะน้ำมันเป็นถนนหมด คุมอยู่นี่ก็ป้องไว้คนาใหญ่ไปหมดแล้ว
ครับผม
น่าจะอยู่ดีๆเที่ยวนี้
เดี๋ยวยังไงวันนี้มาพามาดูวิธีการฉีดเนาะ
ครับ
แล้วก็มาดูแล้วหญ้ามันรกแค่ไหนแต่ดงขึ้นหนามากครับผม
หญ้ารกแค่ไหน นาเยอะเนี่ยตรงนี้นาหมดเลยเนี่ย
หนามาก เนี่ย ที่เล็กๆเนี่ย
ใช่หมด
ไม่ใช่ข้าวนะครับ
ไม่ใช่ข้าวไม่ใช่ข้าว
เนี่ยแดงๆเนี่ยคอมมิวนิสต์ทั้งนั้นเลย
คอมมิวนิสต์ทั้งนั้น
มันเคยมีเชื้ออยู่แล้วเนาะ
มันมีเชื้ออยู่ไงงวดที่แล้วมันมีเชื้ออยู่เยอะไง
แล้วมันออกดอกด้วยโหยิ่งหนักเลย เดี๋ยวจะมาตามเก็บข้อมูลให้อีกทีครับว่า หลังจากฉีดแล้วก็หล่อน้ำไปแล้ว
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
แปลงนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวตาม
คอมมิวนิสต์ทั้งนั้นแต่มันเก็บฉีดไว้หมดแล้วเนี่ย ฉีดอย่างละเอียดแล้ว
ฝั่งนี้ฉีดแล้วเหลือฝั่งนู้นเนาะกำลังฉีด
ฉีดหมดแล้วเลยฝั่งนู้นฝั่งเดียว
อยู่นะครับ
นั่นที่
แปลงนี้ด้วยเนาะ
นั่นด้วยนั่นด้วย